ตำรวจนายณภัทรซัดโพสต์ลงสตอรี่หลังข่าวลือเลิกแพทณปภากระหึ่มหลังเป็นประเด็นให้หลายคนจับตามองกันทั้งวันว่าความรักของแพทณปภาและนายณภัทรหวานใจป้ายแดงดีกรีนายตำรวจจบลงแล้วหรือเปล่าเหตุจากสาวแพทไปพูดออกรายการที่ตัวเองเป็นพิธีกรในทำนองห่างๆว่าแถมยังโพสต์แคปชั่นบอกตัวเองไม่มีแฟนและ unfollow ไอ จี หนุ่มนายไปแล้วนั้นล่าสุดในฝั่งของตำรวจนายณภัทรก็มีความเคลื่อนไหวเรื่องนี้โดยการโพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมสตอรี่ว่าตอบไม่ทันยังคบกันดีอยู่นะครับมีการงอนนิดหน่อยแต่ปรับความเข้าใจกันแล้วครับเป็นอันจบข่าว